มะพร้าว ของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับเรา ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน และการผลิตเป็นน้ำมันด้วยกระบวนการบีบเย็น ปราศจากสารเคมีจนกลายเป็น parisut น้ำมันมะพร้าวที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เลือก parisut น้ำมันมะพร้าวที่คุณเชื่อถือได้ โทร 085-000-5111
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอ้อและคุณรุตนะคะ และรายการสาระดี วาไรตี้เพื่อชีวิตเรื่องสุขภาพ กับน้ำมันมะพร้าวออแกนิกบีบเย็นตรา parisut อีกเช่นเคยนะคะ คุณรุตคะวันนี้เรามีสาระอะไรดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านผู้ชมคะวันนี้
มีประสบการณ์จาก ท่านผู้ใช้นะฮะน้ำมันมะพร้าว แล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับท่านแรกคือพี่เจี๊ยบนะฮะท่านที่สองคือพี่โจเซฟนะฮะ
อืม ค่ะ เป็นประสบการณ์ของผู้ป่วยเหรอคะ
ครับเป็นประสบการณ์ผู้ป่วยครับ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบเนี่ยเป็น คนอายุมากแล้วอายุ
อืม
50กว่า55นะฮะ
ค่ะ
ก็มีอาการคือปวดขาและเป็นตะคริว
อ๋อผู้ใหญ่เป็นกันเยอะนะคะตอนกลางคืนนอนนี่
เป็นโรค ใช่ครับ เป็นโรคยอดนิยมเลยฮะ
<laughs> โรคเป็นกันเยอะเลยค่ะ
ครับส่วนท่านที่สองคือพี่โจเซฟเนี่ย น้ำหนักตัวเนี่ย เยอะมากอ้วนนะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นภูมิแพ้ แล้วก็มีอาการตามมาคือมีเลือดออกตามไรฟัน
ค่ะ
ทั้งสองท่านก็จะมาคุยประสบการณ์ให้ฟังนะฮะ
ประสบการณ์ที่ป่วยแล้วทานน้ำมันมะพร้าว
ครับ และได้ผล
แล้วสุขภาพดีขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ และเป็นระยะเวลาสั้นๆนะฮะทั้งสองท่านเนี่ยใช้ระยะเวลาสั้นๆในการทานน้ำมันมะพร้าวแล้วก็การปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพเนี่ย ได้ผลมา เลยเราเลยเอาประสบการณ์ทั้งสองท่านมาคุยกัน
โอ้อย่างนี้ต้องรีบไปดูกันแล้วค่ะท่านผู้ชมเชิญเลยค่ะ
เนี่ยเป็นตรงขาเนี่ยมันเป็นก้อนนะ
มันเป็นก้อนแล้วปวด
จ้ะ ปวดโอ้มันปวด นั่งบีบตรงปลายแขนทำยังไงว่า
ทรมานไหม
โอ้ทรร้องเลยครั้งแรกเป็นตั้งนานแล้วเหรอเป็นร้องเลยร้องไห้เลยอ่ะ
อืม
ให้แฟนนวดให้มันก็บอกหายาหม่องยาแล้วก็ไม่หายนวดไปนวดมาอันนั้นแต่มันใช้เวลานาน
ค่ะ
ที่ไม่ได้ทาอันเนี้ย
เอายาหม่องทา
จ้าเอายาหม่องเอายา
แล้วมันนานมันก็ไม่หายใช่ไหมจ๊ะ
จ้ากลัวมันจะหายอันนี้ พี่เจี๊ยบก็เอามาลูบลูบลูบหาย
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นอีกแล้วน้ำมันมะพร้าวทา
จ้ามันหายนวด
นวดน้ำมันมะพร้าวนวดแป๊บเดียวหาย
จ้าแต่ก็ไม่รู้นะใครจะว่าเราอย่างนู้นอย่างนี้เราไม่รู้แต่เราคิดว่าพอเราทาแล้วมันหายอ่ะ
นี่
เนี่ยหายแล้วรู้สึกยังไง
พี่เจี๊ยบว่ามันดีอ่ะ
ดี
เพราะว่า
แล้วกลับมาเป็นอีกไหมฮะ
ไม่ยังไม่เป็นเลยค่ะ
พี่ก็เลยประจำไว้ที่บ้านเลย
เพราะมันยังไม่หมดเลยขวดหนึ่งมันก็ได้นานอยู่เนาะ
กินประจำนะกินประจำ
จ้า มันไม่ได้หมดง่ายๆเนาะของอย่างนี้ดูขวดนี้ก็ได้หลายเดือนนะเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
สวัสดีครับผมโจเซฟอัครมาศ ในวันนี้ ผมอยากจะมาเล่าถึงเรื่องประสบการณ์ที่ผมมีในเรื่องสุขภาพของผมเองที่ผมมีสุขภาพที่ไม่ดีอยู่3ประการ คือ 1. น้ำหนัก เรื่องความอ้วน ผมมีน้ำหนักสูงถึง 94.6 กิโลกรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักที่สูงเกินไป 2 ก็คือเรื่อง เลือดที่ออกตามไรฟันทุกครั้งที่ผมแปรงฟัน จะมีเลือดออกมาที่ไรฟัน 3 คือเป็นเรื่องภูมิแพ้ผมกินอาหารที่ ผิดปกติเมื่อไหร่ ก็จะมีอาการคันตามผิวหนังขึ้นมาทันทีเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมน้ำหนักของผมเนี่ย 94.6 กิโลกรัมเมื่อผมได้ ทราบจากเพื่อนว่าน้ำมันมะพร้าวหีบเย็นตา parisut สามารถลดความอ้วนได้ผมจึงนำมารับประทานในคำแนะนำบอกว่าสามารถจะผสมกับอาหารก็ได้ หรือรับประทานก่อนหรือรับประทานหลังอาหารก็ได้ผมก็ทำอย่างนั้น นะครับ ผลปรากฏว่าในวันที่ 20 พฤษภาคมมาจนกระทั่งถึงวันนี้ 23 พฤษภาคม น้ำหนักผมเหลืออยู่ที่ 90.8 กิโลกรัมนั่นเป็นสิ่งอัศจรรย์ของน้ำมันมะพร้าวในการลดน้ำหนักผมทราบว่าท่านผู้ชมมีปัญหาเรื่องการลดน้ำหนักทุกคนและทุกคนก็มีปัญหาเรื่องรับประทานมากและบางคนก็มีความรู้สึกว่าใช้น้ำมันรับประทานเข้าไปจะทำให้น้ำหนักเพิ่มแต่คุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวหีบเย็นตรา parisut ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามน้ำหนักผมลดลงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เลือดออกตามไรฟัน เมื่อกี้ผมกล่าวให้ฟังเริ่มต้นแล้วว่าทุกครั้งที่ผมแปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอนเมื่อผมแปรงฟัน บ้วนแปรงยาสีฟันออกมาก็จะเห็นมีเลือดติดออกมาทุกครั้งในวันที่ผมเริ่มลดน้ำหนัก คือวันที่ 16 เป็นต้นมา ผมก็ใช้ระบบ Pulling Therapy คำว่า Pulling Therapy ก็คืออมน้ำมันมะพร้าวเข้าไปในปาก แล้วก็ทำปากให้น้ำมันมันเคลื่อนไปทางซ้ายทางขวาข้างบนข้างล่าง ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที ทำอย่างนี้ทุกวัน ทั้งเวลาก่อนนอนแล้วก็เวลาตื่นนอน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กลิ่นปากหายไปและนอกเหนือจากนั้นเมื่อเช้าที่ผมแปรงฟันเลือดที่เคยไหลออกมา ทุกครั้งที่แปรงฟัน ก็ไม่ปรากฏอีกเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมมีอาการภูมิแพ้ อาการภูมิแพ้เนี่ยเป็นมานานแล้วเป็น10 ปีคือเมื่อกินอาหาร สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันผิดธรรมชาติเข้าไป ร่างกายก็จะมีอาการคันเล็กๆขึ้นมาจุดหนึ่ง และเมื่อผมเกาเองหรือให้คนอื่นเกาให้ ผลที่ปรากฏขึ้นก็คือว่ามันจะแผ่ อาการคันเนี่ยไปทั่วแผ่นหลังไปตามแขนตามขาตามมือตามเท้า ทั้งร่างกายเมื่อวันที่ 20 พฤษภา คุณแม่เอาไข่จระเข้มายำให้ ซึ่งนี่เป็นอาหารซึ่งผมไม่เคยกินมาก่อน แล้วปรากฏว่าเมื่อลูกสาวนำผมกลับมาที่บ้านอาการแรกก็คือมีอาการคันที่แผ่นหลังจุดเดียว แต่ผมถอดเสื้อแล้วให้เขาเกาให้ เขาบอกว่าพ่อตอนนี้ อาการที่มันเป็นเม็ดเป็นผื่นเนี่ยมันเต็มหลังไปหมดเลยแล้วก็มันแผ่มาที่แขนทั้งสองข้างด้วยที่ขาด้วยแล้วก็มีชิ้นหนึ่งที่มันเป็นก้อนแข็งขึ้นมาตรงบริเวณแขนด้านขวาของผมผมก็ใช้แป้งน้ำทาในครั้งแรกคิดว่ามันจะหายปรากฏว่าไม่มีอาการดีขึ้นเลย ผมก็นึกถึงน้ำมันมะพร้าวตรา parisut ซึ่งผมใช้ ลดน้ำหนักอยู่ในขณะนั้นก็ หยิบมาแล้วก็เทลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วก็กินทันทีแล้วก็นำส่วนที่เหลือชโลมที่บริเวณใบหน้าที่แขนตามลำตัวของผม สิ่งที่อัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ไม่ถึง5 นาที อาการคันทั้งหมดหยุดลงและอาการที่เป็นรอยปื้นทั้งหมดที่เป็น ลักษณะของการคันที่เป็นเม็ดตามผิวหนังทั้งร่างกายยุติลง ยุบลงหายผลิตภัณฑ์ที่ทำจากน้ำมันมะพร้าวก็ใช้มะพร้าวในประเทศไทยและผมเชื่อว่าเศรษฐกิจของภาคใต้ก็จะดีขึ้น ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ ทำให้ชีวิตของคนไทยดีขึ้น และในที่สุดก็นำกลับคืนสู่ธรรมชาติขอบคุณน้ำมันมะพร้าว ตรา parisut ขอบคุณครับ
มะพร้าว ของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับเรา ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน และการผลิตเป็นน้ำมันด้วยกระบวนการบีบเย็น ปราศจากสารเคมีจนกลายเป็น parisut น้ำมันมะพร้าวที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เลือก parisut น้ำมันมะพร้าวที่คุณเชื่อถือได้ โทร 085-000-5111
โอ้หายง่ายมากเลยนะคะคุณรุตอย่างเราคุยกันถึงพี่เจี๊ยบนิดนึงนะคะพี่เจี๊ยบเนี่ยที่เป็นตะคริวตอนกลางคืนเนี่ยตอนนี้นี่เห็นบอกไม่เป็นอีกแล้ว
ครับ ครับจริงๆแล้วการเป็นตะคริวตอนคืนเนี่ยมันเกิดจากร่างกายเนี่ยขาดเกลือแร่
นะคะ
นะฮะเกลือแร่แล้วก็เนื่องจากอายุมากแล้วเนี่ยมันคือนอนขามนจะเย็น
อืม
โดยหลักธรรมชาติ
อืม ค่ะ
หลักขามเย็นเนี่ยวิธีการเนี่ยคือง่ายๆเลยฮะ เราสวมถุงเท้าก่อนนอน
สวมถุงเท้าก่อนเนาะให้ความอบอุ่น
<laughs> ส่วน ให้ความอบอุ่นนะฮะอันนี้นี่คือช่วยได้แบบง่ายๆนะฮะอันที่สองคือว่าต้องหันกลับมาทานอาหารที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อื
ให้กลับมาทานอาหารที่ต้องและใช้ไขมันที่ดีนะฮะเขาบอกว่าคนที่เป็นตะคริวเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการขาดวิตามินอ
ม
ี
อืม
วิตามิน E แล้วก็ ขาดวิตามิน B รวมวิตามิน B รวมวิตามิน E เนี่ยมันทำให้เลือดเราเนี่ยเส้นเลือดเราอ่อนนุ่มนะฮะ
อ๋อ
ทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงตามส่วนต่างๆได้ดี
เท่ากับว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาการนี้ก็คือว่าเลือดเนี่ยไปเลี้ยงพวกขาพวกเท้าอะไรได้ไม่พอใช่ไหมคะ
ครับ ไม่พอ แล้วก็วิตามิน B วิตามิน B รวมเนี่ยมันเป็นอะไรเกี่ยวเรื่องประสาทปลายประสาทระบบประสาทนั่นนะฮะ
อืม
ที่พี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นคนชอบกินพวกแป้งขาวน้ำตาลทรายขาวเยอะนะฮะ
อืม
มันก็จะไปบล็อกพวกวิตามิน B นะฮะแล้วกินไขมันตัวไม่ดีมันทำให้การรับวิตามิน E เข้าไปในร่างกายมันน้อยลงน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
น้ำมันมะพร้าวมีบทบาทยังไงที่ช่วยให้หายคะ
ครับ น้ำมันมะพร้าวเขาบอกว่ามีวิตามิน E โทโคไตอีนอล
อุ้ยวิตามินอ e ตัวนี้เนี่ย
ครับ
ประสิทธิภาพสูงที่สุดเลยนะคะ
ครับเพราะว่าวิตามิน E เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเขาแบ่งเป็นทั้งหมด8ตัวด้วยกันแต่ที่ใช้ในวงการหลักๆมีอยู่2ตัว
อืม ค่ะ
วิตามิน E ที่ใช้ในวงการทั่วไปก็เรียกว่าวิตามิน E โทโคเฟอรอลนะฮะ
โทโคเฟอรอล
อัลฟาโทโคเฟอรอล
ค่ะ
ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยทั่วไปเนี่ยตัวนี้นะฮะแต่วิตามิน E อีกตัวที่มีอยู่ในน้ำมะพร้าวเรียกว่าแกมมาโทโคไตอีนอล ไอตัวนี้จะแรงกว่าโทโคเฟอรอลเนี่ย
อืม
50-60 เท่า
โอ้เท่ากับว่าวิตามินอ e ในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะดีกว่าวิตามินอ e ที่พูดถึงทั่วๆไปว่าเออมีวิตามินอ
ครับ
e อะไรพวกนี้เนี่ยมากกว่าหลายเท่าเลย
ครับ เพียงแค่ทานรับประทานเข้าไปนะฮะอย่างพี่เจี๊ยบนี่รับประทานเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำมะพร้าวเอามานวดขา
นวดด้วยใช่ไหมคะ
นวดขาแต่พี่เจี๊ยบเนี่ยก็เป็นตอนแรกก็เป็นที่น่องนะฮะ
ค่ะ
น้อยคนนะฮะที่จะเป็นที่ต้นขาแสดงว่าร่างกายนี่รุนแรงขาดสารอาหารรุนแรงนะฮะ
อืม
ก็แนะนำไปก็มานวดที่ขาแล้วก็ประทานช่วยได้แล้วแค่นี้ฮะ
อืม
ส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ย เป็นพี่โจเซฟ
พี่โจเซฟนี่มีประสบการณ์ที่ดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะเห็นบอกน้ำหนักลดเร็ว กี่วันนะคะคุณรุต
7 วันนะฮะน้ำหนักลดภายใน7 วันแต่แรกพี่โจเซฟนี่จะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยฮะ
<laughs> ใช่เพราะ
แกเป็นคล้ายๆไม่เชื่อ
แกไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะต้องพิสูจน์มีอะไรต้องพิสูจน์ก่อน
แกค่อนข้าง เป็นนักวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งต้องพิสูจน์
ค่ะ